หอมมากเลยเหรอ
ไหนไหนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บพอจุ๊บได้ไหม
ฝนฝนกระตก <laughs> เพิ่นว่าอยากกินบักฮุ่งว่าซั่นอากาศมัน เอ่อครึ้มๆอ่ะเนาะครึ้มฝนนี่แหละก็เลยอยากกินส้มตำว่าซั่นอยากนอนเพิ่นว่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้พ่อตำอยู่ตัวนี่ <laughs> เออเดี๋ยวเอาไปตำเอาไปตำ สบายดีสบายดีตอนบ่ายจ้ามื้อนี้เนาะสาวนุชกะอยู่เฮือนจ้าบรรยากาศอยู่ทางหน้าเฮือนเนาะอ่ามื้อนี้ฝนตกตอนเช้าเนาะก็เลยบ่ได้ออกไปไสเลยบรรยากาศก็เป็นใจขนาดเนาะแบบครึ้มๆตลอดเลยมื้อนี้นะ บรรยากาศอยู่ซอยเข้ามาบ้านของสาวนุชเด้อถ้าไผว่างๆก็มาเล่นนำแด่เด้ออยู่อุดรธานีเนาะถ้าว่าได้มาเที่ยวก็มาแวะ มาเล่นนำแหน่ ตอนนี้เนาะสาวนุชอ่าเข้ามาเลาะเบิงสวนจ้า แฟนนุชว่าอยากกินตำบักหุ่งว่าซั่นก็เลยพากันเข้ามาเบิ่งอยู่สวนเนาะ <laughs> เด็ดทุกมื้อเกือบเบิดแล้วทุกคน อันตำบักหุ่งตำบักหุ่งนี่แล้วมันแซ่บหลายเนาะกิน เกือบว่าได้ทุกมื้อเลย กินตำบักหุ่ง <laughs> วันนี้ฝนตก <laughs> ฝนตกในสวน บรรยากาศอุดรธานีฝนตกเด้อมื้อนี้ ฝนตกแฮงแล้ว เดี๋ยวแฟนนุชสิไปเอามักฮุ่งมาให้ตำเนาะมื้อนี้ ฝนฝนก็ตก <laughs> เพิ่นว่าอยากกินบักฮุ่งว่าซั่นอากาศมัน เอ่อครึ้มๆอ่ะเนาะครึ้มฝนนี่แหละก็เลยอยากกินส้มตำว่าซั่นอยากนอนเพิ่นว่า ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้พ่อตำอยู่ตัวนี่ <laughs> เออเดี๋ยวเอาไปตำเอาไปตำบักหุ่ง ไปได้เหรอ อื้อหือตกแฮงอยู่เด้เนี่ยทุกคน เอ้ย กลับจังไหนบัดนี้ตอนมายังบ่ตกตอนกลับฝนตก <laughs> ปามือเฮือนก่อนทุกคนโอ้ยน้ำ น้ำหลายนะน้ำท่วมเนาะ หน้าปากซอย วิ่งแข่งฝนเนาะแล่นแข่งฝนมาฮอดเรือน หัวเปียกมันยอดเลย ฝนตกหนักอยู่เดะนี่ทุกคนเนาะพี่น้อง เบิ่งอยู่หน้าอยู่ทางอ่าหน้าปากซอยเนาะน้ำท่วมเต็มเลยเนาะ ซอยถัดไปหั้นเขาเจ้าหาปลาพร้อมเด้ทุกคนเนาะถ้าว่าน้ำแบบฝนตกมืดมื้อจั่งซี้น่ะ อั่นคนซอยคุ้มใต้เนาะเขาเจ้าสิออกมาหาปลาอยู่หม้องถนนเด้ มื้อนั้นเนาะสาวนุชออกไปทางนอกกลับเข้ามาเนาะยังเห็นเขาเจ้าหาปลาอยู่เลย อ่า อู้ฝนตกหนักขนาดล้างรถพอดีแหละทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวนุชจะไปตำบักหุ่งมากินก่อนเด้อ
ช่างจำเป็นนะครับวันเนี้ย เฮ็ด
โกกผม
โอ้ผมเห็น ที่รักเนี่ยเมียนะเด้อ
<laughs>
ที่รัก
สีสวยไหม
อืม
สีสวย
อืม
หลังจากกินข้าวแล้วเนาะก็มา อั่นโกกผมเนาะเพราะว่าผมของนุชหั้นนะ อั่น โคนมันดำแล้วเนาะก็เลย มื้อนี้แม่ย่าก็บ่อยู่บัดนี้ อั่นนุชก็มาโกกทางหน้าเนาะแล้วก็บัดนี้ทางหลังก็แนมบ่เห็นบัดนี้ก็เลย อ่าใส่พี่อุดเนาะให้พี่อุดเฮ็ดให้เออเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เรา อั่นมาโกกให้ทางหลังเนาะเพราะว่านุชเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เออช่างบ่อยู่ก็เอาช่างจำเป็นนี่แหล้วเนาะมาเฮ็ดให้อ่าเบิ่งสิออกมาหน้าตาเป็นแนวใด <laughs>
วันนี้ช่างทำผมไม่อยู่ ช่างแม่ยาเพิ่น ไม่อยู่เดี๋ยวคนจะไป วันศุกร์คนจะไปนี่ ไปงานเกษียณ
อืม
ของแม่ป้า
อืม
อยู่หนองบัวลำพู
ก็เลยให้อัน
นี่ ก็เลยโกกผม
ให้พี่อุดโกกผมให้เด้อวันนี้นะ
ฮัลโหลโนโน
ฮัลโหล สวยไหม
โกกผมไหมสวยไหม
ผมผมมามีสวยไหม
สวย สวยไหมลูก
ป๊าป๊าทำให้นะวันนี้นะ โอ้มาดม
หอมมาก
หอม
มันหอมตรงไหนวะเพราะว่าเหม็นอ่ะ
หอมอ่ะ หอมเหรอ
หอมมากเลยเหรอ
ไหนไหนจุ๊บจุ๊บ โอ
จุ๊บพอจุ๊บ้ได้ไหม
ป๊าป๊าจุ๊บด้วยได้ไหม
มาให้มันจุ๊บหน่อยดิ จุ๊บหน่อยได้ไหม
โอ้สวยไหมป๊าป๊าช่วย
ไม่มีหนวดละ ไม่ไม่มีไม่มีหนวดละมาดูดินี่ไม่มีหนวดละ
ป๊าป๊าจุ๊บหน่อยเออ <laughs> ให้หอมแต่หัว
อืมเอาหัวมา ไม่ให้หอมตรง
โอเค
ลำเอียงเนี่ยว่ะไอโน่มึง
ไม่ให้กำลังใจเฉยๆหรอ ผมมันก็ยังอันนี้อยู่เด้ล่ะเนาะผมย้อมโดนนะ มันเป็นสีจางๆแดงแดง
อันนี้ นะ หมดละ
แล้ว
เดี๋ยวลูบก่อน
มัดรวบขึ้นไปใช่ไหม
หืม
มัดรวบขึ้นไปใช่ไหม
มัดยังไง ก็ลูบเองก่อนนะ
เออ <laughs> ทำบ่เป็นบ่
อืม ป้ายอันนี้ให้ได้อยู่แต่ว่า มัดไม่ได้แล้ว
เออ ทั่วแล้วใช่ไหม
หืม
ทั่วแล้วใช่ไหมไม่ต้องเอาเพิ่มแล้ว
อะไรนะ ลูบให้มันใกล้ๆให้มันไปได้ ทั่วๆนะ
เออ
ไม่รู้เห็นขาวๆแดงๆไม่รู้ ใส่ไปหมดเลย
โอ้ใส่จำเป็นอีหลีตัวนี้
จะเห็นไม่มองไม่เห็นเลยไง
เอาเหรอ ใส่แว่นเอาเหรอ
อืม ตายาว
หวีขึ้นไปข้างบนสิ
หืม
หวีขึ้นไปข้างบนสิเออ
นี่ หวีขึ้นอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงไปลงไป
นะ
อึ๊บ อ่า
เออนี่
เออ <laughs> เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ
เออเสร็จแล้ว โอ้กระรอกกระรอกกระรอกใช่ไหม
กระรอกขาวสีดำอ่ะ
กระรอกขาวแล้ว มันไตมันนำสายไฟ
ทิ้งไว้นานไหมเนี่ย
ก็ ให้มันแห้งๆสักหน่อยค่อยไปล้างออก ให้มันกินอ่ะประมาณ
มันแห้งแล้วเหรอ
อืมประมาณสิบสิบห้านาทีพุ่นล่ะก็ไปสระออกไปล้างออก มือไป
เยอะ นะ
เออหวีหวีเดี๋ยวล้างก็ออกเอาล้างไอ้ สบู่ออก มันก็ออก เดี๋ยว เดี๋ยวสักหน่อยไปเพาะอันอันนี้
พ่อไหน
เม็ดมะเขือ
พ่อใส่ถุงเลย
อัน มัน
พ่อใส่ถุงอย่าไปใส่กระจัดใส่กระถุงเล็ก
มันต้องอันเนี้ยพ่อ
ๆหืม
มันต้องอัน
เอาดินป่ะ
เออเอาดินใหม่
นี่ไง กาบมะพร้าวไง
เออไว้
ผสมดินเดี๋ยวทำให้
เอาอันเปลือกไข่มาใส่ด้วยนะ
หลุม อ่าหลุมหนึ่งก็สักสองเมตรสามเมตร
เออเอาเปลือกไข่ขยี้เล็กๆมัน
เวลาไปปลูกมันถึงไม่ต้องขุดออก
เอาเปลือกไข่ใส่ด้วยมันจะได้ไม่มีอันนี้มากิน วันนั้นนุชพ่ออัน ต้นพริกเนี่ย ขึ้น สูงแล้ว มดหรืออะไรไม่รู้หรือหอยไม่รู้กัด แตกหมดเลยอันตายหมดเลย หน้าเละมากเลย
อ่ะโอเค
โอเคเสร็จแล้วอ่ะ
โอเค
<laughs> ช่างจำเป็น
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ
เออโอเค
ขอบใจเด้อ
โดย
โนโน่บอกว่าสวยมากว่าสัน
ไม่ออกกัน
เอาสบู่ดิ หรือน้ำมะนาวมาล้าง
ไม่น่ามันติดผม ไม่ออก
มันไม่ออกง่ายๆ มันต้องล้างสบู่
เดี๋ยวมัน
เต้าหู้กินข้าวยังเนี่ย
ยัง
เต้าหู้เอ็งกินข้าวหรือยัง ฮะกินข้าวยังเองอ่ะ หิวไหม อันนี้รอยกัดใช่ไหมเนี่ยฮะ รอยเขี้ยว มื้อนี้ให้พ่อโนโน่ให้พี่อุดเนาะมาโกกผมให้โกกอ่าตรงโคนปลายนี่เนาะมันดำแล้วพอดีมื้อวันศุกร์หรือว่ามื้อวันเสาร์นี่แหละบ่แน่ใจเนาะสิไปอันไปงาน เกษียณของแม่ป้าเนาะเพิ่นเป็นครูสอนแล้วก็สิเกษียณออกมาแล้วเนาะก็เลยอันมาโกกตรงเนี้ยตรงโคนมันสีดำเนาะ พี่อุดเฮ็ดให้มื้อนี้แม่ย่าบ่อยู่เนาะทุกคนพี่อุดเพิ่นก็เลยอาสาเฮ็ดให้เด้อ มื้อนี้เป็นช่างจำเป็นว่าซั่น <laughs> มือก็แล่หมดเลย เออมาเฮ็ด มาโกกปลายเพิ่นว่าเสร็จแล้วว่าซั่นไปแล้วบัดนี้ไปล้างมือมือ มือเป็นอัน สีเขียวหมดแล้ว เนาะ เดี๋ยวรอประมาณ ประมาณสิบ สิบหรือสิบห้านาทีเดี๋ยวนุชสิไปล้างออกเนาะ บ่ได้ใส่ปลายใส่แต่ เอ่อตรงโคนอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปล้างออก โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อสบายดีเดี๋ยวนุชจะ อ่าไปล้างเดี๋ยวสิให้อัน มาเป่าให้เบิ่งเนาะว่าสิเป็นสีใด โอเคบ๊ายบาย